นะครับ
เนม
ก็สามารถรับชมนะการถ่ายทอดสดกิจกรรมนะครับใน Icon ครับผ่านจอดิจิตอลมีเดียวันนะครับที่บริเวณชั้น 7 ได้เลยนะครับ
เสียเมื่อ ปลายอาทิตย์ที่แล้วนะครับเพราะว่า จริงๆเขาเป็นโรค เป็น ตับอ่อนไม่ผลิตน้ำตาล เพราะฉะนั้นก็คล้ายๆกับเบาหวานนะ แล้วก็ทีนี้ก็ต้องฉีดอินซูลินอะไรต่างๆตลอดเวลาแต่ก็เป็นเวลานานหลายๆปีแล้วเหมือนกันนะฮะแล้วในที่สุด อวัยวะภายในอะครับก็รวนไปเรื่อยๆเรื่อยๆแล้วจนทรุดลงแล้วก็เข้าโรงพยาบาลในที่สุดนะครับเข้าโรงพยาบาลในที่สุดก็ได้ปั๊มหัวใจไปหลายรอบครับ 3-4 รอบรอบสุดท้ายนี่ประมาณ 24 นาทีที่เขา ไม่ได้สตินะครับที่หมดที่ไม่หายใจนะฮะ พอหลังจากปั๊มหัวใจขึ้นมาในรอบนั้น ทุกอย่างก็ตายสมองตายหมดแล้วนะครับขยับเขยื้อนอะไรไม่ได้เลยแต่ลืมตาได้ นะฮะลืมตาได้เหมือนจะรับรู้ได้ครับเพราะพวกเราก็กับเพื่อนๆก็เข้าไปสวดมนต์นะฮะเข้าไปให้กำลังใจเขาแต่ในขณะเดียวกันเขาก็ไม่สามารถตอบสนองอะไรได้นอกจากว่า หายใจเราจะรู้สึกได้เลยว่าถ้าเขาหายใจแรงๆเหมือนว่าเขารับรู้เพราะว่าตาเขาลืม แล้วก็จะเราสวดมนต์เขาจะหลับตาและน้ำตาไหล แต่ผ่านมาพอพี่ไปเยี่ยมได้สัก 2-3 วัน เพื่อนก็คงตัดสิน
พี่ปูเองก็เหมือนรับรู้มาตลอดใช่ไหมฮะตั้งแต่ที่พี่เขาป่วยมาอะไรเงี้ย
ครับ จริงๆเราสนิทกันมากครับเราจะ เนมนี่เหมือนเป็น น้องสุดท้องในครอบครัวของผมเพราะฉะนั้นมีอะไรก็จะให้กำลังใจกันเสมอนะครับแล้วก็จะมีอะไรที่เขาเป็นที่อะไรอย่างเงี้ยเขาก็จะถ่ายทอดสู่ครอบครัวเราเสมอนะฮะแต่ก็เป็นมานานแล้วล่ะครับเพราะฉะนั้น มันก็ผมคิดว่าเขาคงเหนื่อยมากพอแล้ว
อย่างก่อนหน้านี้มีโอกาสได้แบบ สั่งเสียหรือว่าพูดคุยกันแบบ ครั้งสุดท้ายไหมพี่
ครั้งสุดท้ายที่พูดคุยกันที่ได้ message ข้อความหากันหรือพูดคุยกันทางโทรศัพท์ก็คือเดี๋ยวรอแป๊บนึงแข็งแรงขึ้นแล้วเดี๋ยวจะเข้าไปหาแล้วเรามานั่งสนทนานั่งดื่มนั่งอะไรกันหน่อยนะอะไรเงี้ยแต่ทั้งเขาก็ดื่มไม่ได้อะฮะเขาชอบมานั่งดูเราก็อะไรเงี้ยครับ ที่สุดก็ มันเหมือนกับว่าจดหมายที่เขาเขียนมาคอมเมนต์ใน Facebook ของเรามากกว่าที่เขาบอกว่า คิดถึงความรู้สึกเก่าๆคิดถึงความรู้สึกดีๆที่เราเคยมีกันมาตั้งแต่สมัยที่ผมอยู่ที่เสม็ดเขาก็ไปตามผมกลับบ้านจากที่เสม็ด
อืม
ตั้งแต่ผมไปเล่นดนตรีอยู่ที่พัทยา ผมไปเล่นดนตรีพัทยาเขาก็เป็นคนไปหาสม่ำเสมออะไรเงี้ยเขาก็คิดถึงวันนั้น ในภาพเก่าๆที่เขาคิดถึงนะฮะ เราก็ไม่เชื่อว่าไม่คาดคิดกับว่า ไอ้ข้อความนั้นจะเป็นข้อความสุดท้ายที่เราได้พูดคุยกัน
แสดงว่าณตอนนั้นเหมือนก็ยังมีความหวังว่าเขาจะกลับมาหายเป็นปกติอะไรอย่างเงี้ยไหมพี่
ยัง จริงๆแล้ว มีเพียงร่างกายที่ทรุดโทรมนะฮะแต่ยังเดินเหินได้แล้วก็กำลังใจยังดียังคุยสนุกสนานกับเพื่อนเพื่อนไปเล่นคอนเสิร์ตก็ตามไปดู
อืม อืม
จัง คือยังไม่มีวี่แววอะไรใด ๆ ที่จะบอก ได้เลยว่าเนี่ยเพื่อนกำลังจะลา
แสดงว่าที่ผ่านมานี่ก็คือสู้ตลอดเหมือนกันใช่ไหมครับพี่ปู
สู้ครับทำ มันมีกำลังใจที่ดีอะครับเพราะว่าพ่อแม่ก็ให้กำลังใจดีคุณพ่อคุณแม่เขาอะนะครับครอบครัวเขาแล้วก็ทางเพื่อนๆเองก็แล้วแต่ ก็ทำแล้วเขาเองเขาก็เป็นคนที่ค่อนข้างถึงจะมีอะไร เลวร้ายสักแค่ไหนเขาก็ค่อนข้างที่จะเก็บอารมณ์ เราจะไม่มีทางรู้ได้เลยว่าตอนนั้นเขาแย่มากแล้ว
อย่างพี่ปูเองก็เหมือนว่าไปมาหาสู่ด้วยกันตลอดใช่ไหมครับพี่ ก่อน
ตลอดระยะเวลาตั้งแต่เรารู้จักกันนะครับตั้งแต่นู่นเลยมัธยมเราเรียนสตรีวิทย์2มาด้วยกันนะครับความสนิทสนมมันคือมันเกือบทุกวันแล้วง่ายๆครับจนมีช่วงหลังๆที่เขาป่วยแล้วเราก็เริ่มแบบไม่ค่อยได้เจอกันพี่ก็ทำงานเยอะเหมือนกันก็ไม่ค่อยได้เจอแต่ถ้ามีวันว่างหรือว่าที่บ้านมีวาระพิเศษในการสังสรรค์อะไรกันเนมก็จะมาเสมอครับ
อย่างพี่ปูเองทำใจไว้ก่อนหน้านี้ไหมฮะหรือว่ามันเป็นสิ่งที่มันเกิดขึ้นกระทันหันเลย
ผมไม่คิดแม้แต่จะทำใจเลยด้วยซ้ำไปเพราะว่าผมคิดว่าเดี๋ยวมันก็ดีขึ้นเพราะว่าใจมันสู้ มันยังเดินเหินปกติเลยมันจะไปไหนมาไหน ในขณะที่เราไม่ว่างจะไป มันก็ยังไปเที่ยวหาเพื่อนคนอื่นๆได้ เขาก็ยังมีกำลังใจอะครับเขาอยาก ไปมาหาสู่เพื่อนๆจริงๆต้องบอกว่าเนมเป็นคนมนุษย์สายปาร์ตี้เป็นคนที่แบบว่าชอบจัดปาร์ตี้แล้วให้เพื่อนๆเข้ามาที่บ้าน เพราะฉะนั้น เขาอะ ขาดไม่ได้แน่ๆคือถ้าวันใดวันหนึ่งถ้าไม่เจอเพื่อน ผมว่าเขาทนไม่ได้หรอกเขาเลยต้องพยายามที่จะต่อให้ร่างกายไม่ไหวนะเขาก็จะพยายามเดินทางไปหาเพื่อนจนได้
มีอะไรที่จะต้องแบบสานต่อให้เขาไหมพี่หรือว่าอยากทำตามที่เขาอยากทำมาอะไรเงี้ย
จริงๆเนมกับผมอะเริ่มต้นฟังดนตรีและเล่นวงเดียวกันมาก่อนวงแรกเลยที่ผมเริ่มจัดตั้งดนตรีเพราะฉะนั้นผมคิดว่า เนมมันฟังทุกๆเพลงของผมเพราะฉะนั้นสิ่งเดียวที่ผมจะทำได้ตอนนี้ก็คือผลิตเพลงไปเรื่อยๆแล้วก็บอกมันเรื่อยๆครับผมว่าเฮ้ยนี่อย่างเพลงที่เพิ่งออกไปเนี่ยฮะ ผมวันแรกที่ออกวันแรกที่ YouTube ออก ผมเข้าไปหามันแล้วเอาให้มันฟังแล้วบอกว่าเพลงกูเสร็จแล้วนะเพลงที่มึงเคยฟังตั้งแต่ในห้องอัดในครัวที่บ้าน ตอนนี้เสร็จแล้วมันก็ หายใจเร็วแล้วเหมือนมันรับรู้อะไรเงี้ยครับเพราะฉะนั้น
ได้มีโอกาสไปงานศพมาอย่างครับพี่ปู
พรุ่งนี้ครับพรุ่งนี้จะเป็นพรุ่งนี้ทางผมนะครับแล้วก็เพื่อนพ้องที่สนิทสนมแล้วก็ Blackhead เองจะเป็นเจ้าภาพนะฮะที่วัดสาครสุดประชาสรรค์นะครับ 1 ทุ่มนะครับถ้าใครที่รู้จักพี่เนมที่เป็นใครที่เป็นเพื่อนพี่เนมแล้วได้รับข่าวสารนี้ก็เชิญนะครับที่วัดสาครสุดประชาสรรค์ 1 ทุ่มนะครับ
อย่างกำหนดการแล้วครับเผาวันไหนอะ
เผาวันเสาร์นะครับเสาร์ที่14เสาร์ที่14ก็จะฌาปนกิจศพนะครับของพี่เนมนะครับเรียนเชิญเพื่อนๆทุกๆคนด้วยครับ ครับ
ครับ พี่ปูก็คือเบาหวาน